ว้ายอะไรเจ้าคะ อีบ้ง มึงก็มาจับออกไปสิ อีบ้ง
จับไปแล้วเจ้าค่ะ อ๋อเจ้ากลัวงูด้วยหรือ
ใครบ้างล่ะไม่กลัวงู
ข้า เคยเห็นอเจ้าจับงู
ฮะ จับงู
ข้าเห็นอเจ้าไม่กลัวงู คุณป้าเคยบอกเล่าแก่ข้าว่า อเจ้านั้นมีจิตใจกล้าแข็งมาก จับงูเป็นๆมาแกว่งเล่น
แกว่งเล่น นั่นคงเป็นเมื่อก่อนที่ข้ายังไม่โดนมนต์กฤษณากาลีอ่ะแต่ว่า ตอนนี้ไม่เอา